คะกับทางด้านคุณรณกฤตสารินวงศ์หรือว่าพี่เด็กแนวค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่นะคะจากบล.คันทรี่กรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
คุณนภาพรครับ
ค่ะ
ให้หุ้นสองตัวครับ
วันนี้มีสองตัว
ตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็ก
อ่าตัว
แล้วก็ที่ให้สองตัวนี้เพราะว่าเป็นหุ้นที่ราคา new low ทั้งคู่ ผมชอบหุ้น
ค่ะ
new low เล่นง่ายหน่อย เล่นความเสี่ยงต่ำนะครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวที่ใหญ่หน่อยไว้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งนะ
ค่ะพี่เอาตัวใหญ่ก่อนดีกว่าไหม
เอาตัวที่ใหญ่หน่อยหนึ่งตัวนี้ ราคาเขา new low ในรอบ ในรอบเดี๋ยวนะ โอ้ เป็นราคา new low ตั้งแต่เกิดมาเลยครับ
อ๋อ <laughs> ตั้งแต่เกิดเลยล่ะค่ะ
นะตั้งแต่เกิดมาเลยครับ ใช่ new low ตั้งแต่เกิดมาเลย แล้วก็ ราคาผมว่ามันมัน low เกินไป
อืม
นะครับ มันน่าจะ bottom out ได้แล้ว เพราะว่าดูจากบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ที่ปรับประมาณการกันแล้วปรับขึ้นปรับลงปรับอะไรไปเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังสูงกว่าตรงนี้อยู่อีกหลายบาทครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่านี่คือจุดที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่ากราฟมัน oversold มากๆนะ
ค่ะ
oversold มากเพราะฉะนั้นการซื้อตรงนี้เนี่ยข้อดีคือหนึ่งความเสี่ยงต่ำ อันที่สองคือสภาพคล่องน้อย เพราะว่าสภาพคล่องมันแห้งไง
อืม
หุ้นแห้งลงและแห้งเนี่ยแสดงว่าหุ้นมันเตรียมขึ้นแล้วแรงขายหมดแล้ว อันที่สามคือ under value ด้วย
อืม
ถ้ามัน under value ด้วยเนี่ยยิ่งน่าสนใจใหญ่เลย ด้วยสามปัจจัยหลักอันนี้นะครับ ผมว่าน่าเก็บหุ้นตัวนี้
ค่ะ
นำยงเทอร์มินอลครับ
นามยง
เอ็น วาย ที
เอ็นวายที
ธุรกิจขนส่งครับ ธุรกิจขนส่งธุรกิจท่าเรือ
อื
แล้วก็บริษัทเองเนี่ย
ม
มีโอกาสที่จะเจรจาท่าเรือขนส่งนะครับ
ค่ะ
ในต่างประเทศด้วย ตัวนำยงนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ในอดีตนี่เคยมีคนเชียร์เยอะมากนะครับ แล้วผมคิดว่าตรงนี้ราคาตรงนี้ซื้อยังไงก็ได้เปรียบคนก่อนหน้านี้ครับ เป็นราคานิวโลนะครับติดไม้ติดมือนำยงไปตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะครับ ราคาลงมามีความเสียหายอะไรบ้างไม่มีครับ เพราะว่าหนึ่งคืองบการเงินเขาสวยมากครับ เป็นงบการเงินที่ดีมากๆ ตัวนำยงเนี่ยแทบไม่มีหนี้เลยครับ บริษัทมีเงินสดเยอะมาก ติดไม้ติดมือกลับไปผมว่าราคายังไงต้องขึ้นมากกว่านี้ครับ ผมให้แนวต้าน สิบสามบาทห้าสิบ ก่อนแนวต้านที่หนึ่งนะครับ แนวหนีถ้าหลุด สิบสองบาทค่อยหนี
เดี๋ยวนะคะเรารับเรารับที่เท่าไหร่นะคะ
ถ้าหลุด สิบสองบาทหนี
อ๋อหลุดสิบสองบาทนี้
แนวต้าน สิบสามบาทห้าสิบ
สิบสามบาทห้าสิบนะคะ
ครับ นี่นี่คือแนวต้านที่หนึ่งเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วราคามันนิวโลนะครับ น่าซื้อครับ เอ็น วาย ที เป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าเก็บ
ค่ะ
คนที่ชอบเก็บหุ้นแบบนี้แล้วยาวๆ ผมว่าได้เปรียบครับ
อ๋อ
นะครับ นี่คือตัวใหญ่นะครับ
ค่ะตัวใหญ่แล้ว
asset ดีมาก liability แทบไม่มีนะครับ
<laughs>
เงินสดเยอะ
ค่ะ
เงินสดนี่มีในมือนี่ประมาณเกือบสองพันล้านเลยฮะ
อืม
พร้อมที่จะไปร่วมทุนกับใครก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตัวที่สองครับ เป็นตัวที่ new low เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็กำลังเฝ้ามองอยู่ว่าบริษัทน่าจะมีแผนออกมาดีๆ เร็วๆนี้ด้วยนะครับ เป็นราคาที่
อ๋อ
new low เป็นตัวเล็กครับ ติดไม้ติดมือไปผมว่าได้เปรียบครับ
ค่ะ
ตรงนี้ ซื้อตรงนี้ได้เปรียบแน่ๆสำหรับคนที่ชอบหุ้นแบบ new low อย่างวันนี้ วันนี้ให้แต่หุ้น new low ตัวนี้คือตัว ที เอฟ ดี นะครับไทยพัฒนาโรงงานนะครับ
ที เอฟ
ที เอฟ ดี
ดี เหรอคะ
ไทยพัฒนาโรงงานครับ
อ๋อค่ะ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ นะครับผมดูจากงบการเงินแล้วบริษัทน่าจะมีแผนในการล้างขาดทุนสะสม หรือแผนในการปรับโครงสร้างทุนอะไรบางอย่างแน่นอนเร็วๆนี้ดูแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
น่าจะมีการเตรียมจ่ายปันผลว่าบริษัทเนี่ย จะขายที่ดินก้อนใหญ่ได้
อืม
ถ้าเขาจะขายที่ดินก้อนใหญ่ได้แล้วเขาจะจ่ายปันผลเนี่ยเขาต้องล้างขาดทุนก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมีการเตรียมโครงสร้างทุนสำหรับตัวนี้นะครับก็เอาว่าตรงเนี้ยซื้อตรงนี้ความเสี่ยงน้อยมาก ที เอฟ ดี นะครับ
สองจุดเก้า นี่นะคะ
เก็บ ใช่เก็บแถวนี้นะฮะเก็บแถวนี้แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แนวต้านทางจิตวิทยาเขาอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ ครับถ้าผ่านได้วิ่งครับ
สาม สามจุดสองศูนย์นะคะ แล้วจุดหนีล่ะคะ
ใช่ครับซื้อตรงนี้ไปก็เป็นเลงที่ สามจุดสองศูนย์ ก่อนแนวหนี สองจุดแปดศูนย์ ครับ
หนี สองจุดแปดนะคะ
ครับ น่าเก็บไหมครับหุ้นทั้งสองตัวเลยครับลงมาลึกมาก
โอ้โห
นะฮะ ก็ฝาก นำยงเทอร์มินอลหนึ่งตัว เอ็น วาย ที แล้วก็ไทยพัฒนาโรงงาน ที เอฟ ดี อีกหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับเก็บหุ้น new low ทั้งคู่เลยครับน่าสนใจครับลองดูครับ
อืม ได้ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ